สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัญหากวนใจของเพื่อนบ้านเขมรของเราที่ชอบปั่นป่วนแล้วก็ก่อกวนเราตลอดเวลาชอบเคลมนะครับชอบเคลมแล้วก็ชอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าวัฒนธรรมเป็นต้นตำรับอะไรต่างๆ แล้วก็สั่งของของเราจากช้อปปิ้งออนไลน์เอามาใส่แล้วก็เคลมโอ้โห พยายามแย่งนะครับพยายามแย่งวัฒนธรรมแล้วก็หาว่าเราขโมยเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของประเด็นอะไรต่างๆนานาล่าสุดมาแล้วครับเรื่องใหม่ที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพยายามทำก็คือเรื่องของเรือ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าเรือพระราชพิธีของไทยเนี่ยสวยงดงาม แล้วก็ยากที่จะเลียนแบบ คือกรณีชุดไทยเนี่ยเขาสั่งช้อปปิ้งออนไลน์ได้ หรือเขาสามารถตัดเย็บเลียนแบบ แต่ว่ามันเป็นงานหยาบนะครับต่อให้เขาพยายามตัดเย็บเลียนแบบก็งานหยาบ หรือเขาสั่งจากมาของไทยเราก็รู้นะครับว่าเนี่ยมันของไทยนะ พยายามแต่งหรืออะไรก็ตาม มันอาจจะไม่ยากเย็นหรือบางทีก็เอาภาพใส่ลายน้ำบ้าง แต่ว่าเรือพระราชพิธีของไทยเนี่ยต่อให้คุณใส่ลายน้ำก็รู้นะครับว่าสถานที่เนี่ยมันจะมีแค่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้นบรรยากาศหรืออะไรต่างๆ มันยากมากๆที่คุณจะมาเคลมแล้วคนอื่นไม่รู้ รวมไปถึงการจะสั่งออนไลน์ก็คงจะสั่งไม่ได้ ต้องทำเองแล้วทำเองงานจะละเอียดกับเท่าของไทยหรือเปล่า มันยากมากๆเพราะว่าเรือของไทยเนี่ยมันจะมีแกะลายแกะสลักหรือว่าเป็นลวดลายอะไรข้างนอกด้วย ไม่ใช่แค่เขียนภาพหรือว่าอะไรนี้นะครับ ล่าสุดครับโอ้ความพยายามของพ่อลูกเขมรต้องบอกว่าเป็นพ่อลูกเขมรเลยที่สั่งการนะครับ ก็ทำพยายามให้ช่างของเขาทำซึ่งทางเพจ Facebook Army Military Force ของไทยนะครับเขาได้พูดว่ารายงานล่าสุดในกลุ่มไลน์สื่อทหารของกัมพูชา ลงคลิปพร้อมระบุว่าทางการกัมพูชา แน่นอนว่าทางการก็ต้องมีคำสั่งแบบต่อๆกันมา ก็มาจากพ่อลูกเขมรนี่แหละ มีคำสั่งให้ช่างพื้นบ้านต่อเรือแบบโบราณที่เกี่ยวข้องกับวัง เรือพระราชพิธีนั่นเอง <laughs> 10 ลำเป็นการเร่งด่วน แต่ละลำมีความยาวหลายสิบเมตร โดยใช้วิธีการผ่าเผารมควันและขุดก็คือขุดไม้ทั้งต้นอะไรประมาณนี้ให้เป็นแบบเป็นเรือ เพื่อต่อเป็นตัวเรือแบบโบราณ จากเท่าที่ดูคร่าวๆ โครงสร้างของเรือมีลักษณะคล้ายคลึง หรืออาจจะลอกเลียนแบบเรือพระราชพิธีของไทย โดยใช้วิธีดูจากภาพถ่ายและคลิปวิดีโอตามโซเชียลมีเดียอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ แต่ว่ามันก็คล้ายมากๆแหละ เพราะว่าในอาเซียนเรือลักษณะนี้ก็มีแค่ไทยแล้วก็ลวดลายแบบนี้เขาพยายามเขียนแบบลายไทยนะครับ ด้วยความที่เขาก็อาจจะมีคนที่เรียนมาบ้างที่เรียนเรื่องลายไทย แต่ว่าเขาน่าจะแกะไม่ได้นะครับ มันยากก็เลยใช้วิธีเขียนแหละ ก็ชัดเจนนะครับว่ายังสู้ของไทยไม่ได้ แต่วันนี้แหละครับแหมความพยายามมากๆ ในการพยายามที่จะแบบทำให้ได้แบบคนไทย <laughs> เลียนแบบกันสุดๆนะครับ เพิ่มเติมครับเขาก็บอกว่าคลิปนี้ถูกแบ่งเป็นช่วงๆ ทางแอดมินของเพจ Facebook Army Military Force เนี่ยก็ดึงออกมาจากกลุ่ม LINE แล้วก็รวมคลิป แล้วก็คลิปนี้ถูกต้นทางถูกลบออกไปแล้ว หลังจากอัพลงในกลุ่มได้เพียง 20 นาทีแอดมินเขาก็สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นการถ่ายคลิปและนำลงในกลุ่มโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งน่าจะเป็นความลับของทางการกัมพูชา ข้อนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัว แต่ว่าเอามาลงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็โดนเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดเขามีกาพย์เห่เรือแล้วนะครับ ลักษณะเพลงก็คล้ายๆของไทยเลย เรียกว่าเตรียมต้อนรับเรือพระราชพิธีแล้ว เอาจริงก็แหมเป็นอะไรที่เขาพยายามมากๆนะครับในการที่จะทำให้เหมือนไทยนี่เลย ต้นไม้ทั้งต้นแล้วก็มาขุดโบ๊ะบ้าบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อเรือนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาจะน่าจะเรียกว่ากระดูกงู แต่ให้ดูการทำกระดูกงูครับ โอ้โห น็อตโผล่น่ากลัวมาก มีทั้งเผาแล้วก็รมควันครับ ช่างทำงานกันยิกๆเลยทีเดียว นี่ก็เป็นสภาพของเรือครับ ก็ น่าจะดูคลิปไทยเยอะครับ พยายามทำเลียนแบบ อย่างรูปนี้ก็เหมือนเป็นต้นไม้ทั้งต้นแล้วก็ขุดให้เป็นโพรง เนี่ยนะครับแหมพยายามสุดๆ ออกมาก็ได้สภาพตามนี้ เนี่ยนะครับผม <laughs> ก็สังเกตว่าลายเนี่ยก็เป็นการทาสีระบายนะไม่ใช่เป็นการแกะของเราเนี่ยจะแกะ แล้วลายเนี่ยอาจจะคล้ายๆของไทย คือมันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าก็ได้รับอิทธิพลจากฝั่งไทยเขาจะทำดูแบบเป็นเหมือนเป็นใบเป็นอะไรใหญ่ๆของเรานี่จะมีลวดลายคดเคี้ยวกว่านี้ แต่ใช้สีดำเหลืองเหมือนเราเลย ต้องบอกว่าสีดำกับสีทองนะครับ เนี่ยนะครับ <laughs> ก็สวยงามตามแนวของเขา แต่ว่าคุณควรจะให้เครดิตสักนิดหนึ่งว่าคุณได้รับอิทธิพลจากทางไทยนะ ไม่ใช่ว่าคิดเองเลย แต่ว่าก็คงจะไม่ได้รับจากตรงนั้นนะครับ เขาไม่เคยให้เครดิตเราอยู่แล้ว มันก็ตลกตรงที่ว่า มันจะมีภาพสลักกำแพงเป็นรูปเรือที่คล้ายๆเรือพระราชพิธีของเรานะครับ แล้วเขาก็อ้างว่าเนี่ยเขามีมานาน คาดว่าน่าจะเป็นภาพแกะใหม่แล้วก็ดูนะครับเขามีภาพแกะสลักเรือแล้วเขาก็ทำเรือเหมือนจะมาอ้างอิงให้มันเชื่อมโยงกันนะครับ ว่าเขามีมานานแล้ว ภาพแกะสลักกำแพงก็มีไว้นะโอ้โห ต้องบอกว่าแกะแพทนะครับ แกะแพทเชื่อมโยง เนี่ยอะไรนะครับ ตามนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ